สวัสดีครับ วันนี้เรามีบทความชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย อยากจะมาชวนคุยกันครับ เป็นเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามาก ๆ นะครับ คือเรื่องการวัดความดันโลหิตด้วยตัวเองที่บ้านนี่แหละครับ แหล่งข้อมูลของเราก็คือบทความที่ชื่อว่าทำไมคุณควรมีเครื่องวัดความดันเป็นของตัวเองที่บ้าน คือตอนแรกผมอ่านหัวข้อก็คิดว่า อืม ก็คงจะดีแหละ แต่พอได้อ่านลงไปลึกๆนะครับ กลับเจอประเด็นที่น่าทึ่งมาก มันเปลี่ยนมุมมองของผมไปเลย เป้าหมายของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่การมาบอกว่าควรทำยังไง แต่เป็นการมาสำรวจกันว่า ข้อมูลที่เราวัดได้ที่บ้านเนี่ย มันอาจจะบอกความจริงเกี่ยวกับสุขภาพของเราได้ดีกว่าที่เราไปวัดที่โรงพยาบาลซะอีก เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า บทความเริ่มต้นด้วยตัวเลขที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด เขาบอกว่านี่คือเกณฑ์มาตรฐานสำหรับผู้ใหญ่ในขนาดพัก แต่ก่อนจะไปไกลกว่านี้ ผมว่าอาจจะมีหลายคนที่ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเลขบนกับตัวเลขล่างเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะการเข้าใจความหมายของมันคือแบบจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย อธิบายง่าย ๆนะคะ ตัวเลขข้างบนหรือที่เรียกว่าค่าซิสโตลิกคือค่าความดันในหลอดเลือดตอนที่หัวใจบีบตัว เหมือนตอนเราบีบสายยางแรงๆ ให้น้ำมันพุ่งออกไป ส่วนตัวเลขข้างล่างหรือไดแอสโตลิกก็คือค่าความดันตอนที่หัวใจคลายตัว หรือช่วงพักระหว่างการบีบแต่ละครั้ง ซึ่งตัวเลข สอง ตัวนี้มันบอกเรื่องราวที่สำคัญมากเลยนะคะ เกี่ยวกับความตึงเครียดที่ระบบหลอดเลือดของเราต้องรับมืออยู่ตลอดเวลา
อ๋อ พอเข้าใจแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ทีนี้ในบทความมีประโยคหนึ่งที่ผมชอบมาก เขาบอกว่าความดันโลหิตไม่ใช่แค่ตัวเลขเดียวๆ แต่มันเป็นเหมือนผลลัพธ์สุดท้ายของทั้งระบบเลย มันมันหมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ คือมุมมองของบทความนี้น่าสนใจมาก เขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลย คือร่างกายเรามีปัจจัยเยอะแยะไปหมดที่ส่งผลต่อสุขภาพหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นความหนืดของเลือดเอง สภาพความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด หรือแม้กระทั่งระดับน้ำตาลในเลือด ทุกอย่างมันทำงานร่วมกันอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเรามองไม่เห็น แต่ค่าความดันโลหิตเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเหมือนเอ่อหน้าจอแสดงผลสุดท้าย ถ้าตัวเลขออกมาดี ก็พอจะสบายใจได้ว่าระบบโดยรวมน่าจะยังทำงานได้ดี แต่ถ้าตัวเลขเริ่มสูงขึ้น มันก็เหมือนไฟเตือนบนหน้าปัดรถยนต์
อ๋อ
ที่บอกว่ามีบางอย่างผิดปกติแล้ว อาจจะเป็นปัญหาแค่จุดเดียว หรือหลาย ๆ อย่างพร้อมกันก็ได้ค่ะ
แล้วไอ้ปัญหาที่ว่าเนี่ยนะครับ ในบทความเขาใช้คำว่า มันเป็นปัญหาแบบเงียบๆฟังแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะ คือ คือเราจะไม่รู้สึกตัวเลยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่เอ่ออันตรายที่สุดของภาวะความดันสูงเลย บทความเน้นย้ำเรื่องนี้มากว่ามันคือ silent killer หรือนักฆ่าเงียบของจริง เพราะมันค่อยๆ สร้างความเสียหายให้กับอวัยวะสำคัญอย่างหัวใจ ไต หรือสมองของเราไปทีละนิดๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้สึกถึงอาการผิดปกติอะไรเลยเป็นเวลาหลายปีก็ได้
โห
จนกระทั่งเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นมา นี่คือเหตุผลที่บทความบอกว่า การมีเครื่องวัดความดันที่บ้านมันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยเลย เขาบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่ราคาเข้าถึงง่ายอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่กลับมอบพลังให้เราสามารถติดตามข้อมูลสุขภาพที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งเมื่อก่อนต้องไปโรงพยาบาลเท่านั้น
ใช่ค่ะ
พอพูดถึงการวัดที่บ้าน บทความแนะนำว่าควรจะวัดบ่อยแค่ไหนครับ อย่างผมเนี่ยถ้าช่วงไหนพยายามจะออกกำลังกายหรือคุมอาหาร ก็อยากจะวัดทุกวันเลยนะ อยากเห็นผลเร็ว
เป็นคำคิดที่เข้าใจได้เลยค่ะ เราก็อยากเห็นผลของความพยายามของเราใช่ไหมคะ แต่บทความกลับแนะนำในทางตรงกันข้ามเล็กน้อย เขาบอกว่า การวัดทุกวันอาจทำให้เรากังวลกับความผันผวนเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมากเกินไป
ๆ อืม
คือวันนี้นอนไม่ดี เครียดเรื่องงาน หรือกินกาแฟเยอะไปหน่อย ค่าก็อาจจะสูงขึ้นได้แล้ว การหมกมุ่นกับตัวเลขรายวันอาจทำให้เราท้อแท้ได้ง่าย ๆ เขาเลยแนะนำว่าให้มองภาพรวมเป็นเทรนด์หรือแนวโน้มระยะยาวจะดีกว่าสำหรับคนทั่วไปการวัดสัปดาห์ละครั้งในเวลาเดิมๆ ก็ให้ข้อมูลที่มีประโยชน์มหาศาลแล้วค่ะ
แค่สัปดาห์ละครั้งเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่าไลฟ์สไตล์ที่เราปรับเปลี่ยนไป เช่นการออกกำลังกายสม่ำเสมอขึ้น หรือการนอนหลับที่ดีขึ้นเนี่ย มันส่งผลให้ค่าเฉลี่ยค่อยๆ ลดลง อาจจะ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอดในระยะยาวได้ ซึ่งนั่นคือข้อมูลที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือให้มองเป็นภาพใหญ่ไม่ใช่แค่จุดเล็กๆ รายวัน เอาล่ะ พอเราเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องวัดและควรวัดบ่อยแค่ไหน ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าจะเป็นหัวใจของบทความนี้เลย คือวิธีการวัดให้ถูกต้อง เพราะบทความย้ำมากว่าการมีเครื่องมือมันเป็นแค่ครึ่งเดียว ถ้าเราใช้มันผิดๆ ก็เหมือนเรากำลังหลอกตัวเองอยู่
ใช่เลยค่ะ เขาบอกว่าการมีข้อมูลก็เหมือนการมีอำนาจ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ผิดพลาด มันก็อาจจะนำไปสู่ความกังวลที่ไม่จำเป็น หรือความชะล่าใจที่อันตรายได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่บทความนำเสนอเทคนิคที่แบบว่าสวนกระแสความเชื่อของคนส่วนใหญ่เลย
ใช่เลย ข้อแรกนี่ทำเอาผมอึ้งไปเลยครับ เขาบอกว่าให้ทิ้งค่าที่วัดได้ในครั้งแรกไปเลย นี่มันมันเหมือนกับบอกว่าสิ่งที่เราส่วนใหญ่ทำกันมาตลอด คือการวัดครั้งเดียวแล้วจบเนี่ย มันผิดโดยพื้นฐานเลยเหรอครับ
มันคือการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากค่ะ เหตุผลเบื้องหลังก็ง่าย ๆ เลย คือปกติแล้วเราไม่ได้นั่งนิ่ง ๆ อยู่ก่อนแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะเพิ่งเดินมาจากห้องอื่น เพิ่งลุกจากโซฟา กิจกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ มันกระตุ้นร่างกายเราพอที่จะทำให้ความดันสูงขึ้นกว่าค่าตอนพักจริง ๆ ได้
อ๋อ
อาจจะสูงขึ้น ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอด โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ดังนั้นค่าที่วัดได้ในครั้งแรกจึงแทบไม่เคยเป็นค่าความดันขณะพักที่แท้จริงของเราเลยค่ะ
แต่แต่ในบทความก็มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจอยู่นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดวัดครั้งแรกแล้วค่ามันต่ำกว่า ร้อยยี่สิบ แปดสิบ อยู่แล้ว แล้วก็ให้บันทึกค่ามันได้เลย มันไม่เป็นการเข้าข้างตัวเองเหรอครับ
ตอนแรกก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่มันมีตรรกะที่เฉียบคมซ่อนอยู่ บทความอธิบายว่าโดยปกติแล้ว ไม่มีกิจกรรมเบาๆในบ้านอะไรที่จะทำให้ความดันของเราลดต่ำลงกว่าค่าปกติได้
จริงด้วย
ดังนั้นถ้าเราวัดค่าได้ต่ำทั้งๆที่เพิ่งจะขยับตัวมา มันก็แปลว่าค่าความดันขณะพักที่แท้จริงของเราตอนที่ร่างกายสงบนิ่งเต็มที่แล้วนั้น น่าจะต่ำกว่านั้นลงไปอีก การบันทึกค่านี้จึงไม่ใช่การลำเอียง แต่เป็นการยอมรับค่าที่ดีเยี่ยมที่ร่างกายแสดงออกมาให้เห็นค่ะ
โอ้โห ประเด็นนี้แหละครับที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วถ้าเกิดวัดครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม แล้ว ค่าก็ยังสูงอยู่แล้วครับ เราควรทำยังไง
บทความแนะนำว่าถ้าเรานั่งพักแล้ว หายใจลึกๆแล้ว วัดซ้ำอีกครั้งแล้วค่ามันไม่ลดลงอีก ก็ให้ยอมรับและบันทึกค่านั้นไปค่ะ
อ๋อ
นั่นอาจจะเป็นค่าความดันที่แท้จริงของเราในวันนั้น ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากความเครียด การนอนไม่พอหรืออาหารที่กินเข้าไปเมื่อวานก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับค่าที่สูงในวันเดียว
ให้มองเป็นข้อมูลชิ้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วลองกลับมาวัดใหม่ในวันรุ่งขึ้นเวลาเดิม เพื่อดูว่ามันเป็นแค่เหตุการณ์ชั่วคราวหรือเป็นแนวโน้มที่น่ากังวล
ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปที่บทความเน้นมาก ๆ เลย คือเรื่องของความสม่ำเสมอและการกำจัด noise หรือสัญญาณรบกวนออกไปให้หมด เขาลงรายละเอียดถึงขนาดว่าให้ใช้เก้าอี้ตัวเดิม นั่งท่าเดิม วางเท้าบนพื้นเรียบ ๆ ทำไมมันต้องเป๊ะขนาดนั้นเลยครับ
เพราะความดันโลหิตเป็นค่าที่อ่อนไหวมากค่ะ บทความใช้คำว่า noise ได้ดีมาก ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าเรากำลังพยายามจะฟังเสียงดนตรีเบาๆ เพราะๆแต่ข้างห้องมีคนเปิดเครื่องดูดฝุ่นอยู่
ครับ
เสียงเครื่องดูดฝุ่นนั่นแหละค่ะ คือ noise ที่มากลบเสียงดนตรีที่เราอยากได้ยินจริง ๆ ในการวัดความดันก็เหมือนกัน การนั่งไขว่ห้าง การพูดคุยระหว่างวัด หรือแม้แต่การนั่งเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิง ทั้งหมดนี้คือ noise ที่ทำให้ค่าที่วัดได้สูงกว่าความเป็นจริง บทความเลยแนะนำให้เราสร้างพิธีกรรมการวัดที่เหมือนเดิมทุกครั้ง เพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมให้เหมือนกันที่สุด เราจะได้มั่นใจว่าตัวเลขที่เห็นคือสัญญาณที่แท้จริงจากร่างกายเรา ไม่ใช่เสียงรบกวนจากปัจจัยภายนอกค่ะ
นึกภาพตามแล้วเห็นชัดเลยครับ เหมือนการทดลองในห้องแลบที่ต้องควบคุมตัวแปรทุกอย่าง แล้วข้อสุดท้ายนี่เหมือนจะข้ามไปอีกระดับหนึ่งเลย คือเรื่องของจิตใจ การหายใจสบายๆ และทำอารมณ์ให้สงบ
ใช่เลยค่ะ มันคือการเชื่อมโยงสภาวะร่างกายเข้ากับสภาวะจิตใจโดยตรงเลย บทความชี้ว่าความเครียดหรือความตื่นเต้นเพียงเล็กน้อย ก็ส่งผลต่อความดันได้ทันที การฝึกหายใจเข้าออกช้าๆ สักนาทีก่อนวัด หรือแม้แต่การเปิดเพลงเบาๆ เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกนะคะ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อความแม่นยำของตัวเลขที่ได้ ซึ่งบทความก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า การฝึกทำใจให้สงบนิ่งแบบนี้ มันเป็นทักษะที่ดีต่อการใช้ชีวิตโดยรวมไม่ใช่แค่ตอนวัดความดันเท่านั้น
พอเราคุยกันเรื่องความพิถีพิถันในการวัดที่บ้านขนาดนี้ มันทำให้ผมอดคิดถึงการวัดความดันที่โรงพยาบาลหรือคลินิกไม่ได้เลยครับ ที่นั่นทุกอย่างดูแบบเร่งรีบไปหมด แล้วแบบนี้เราจะเชื่อถือค่าที่วัดจากที่นั่นได้แค่ไหนครับ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญของบทความนี้เลยค่ะ เขาตั้งคำถามที่ทรงพลังมาก โดยพื้นฐานแล้วเขาบอกว่าการที่จะได้ค่าความดันขณะพักที่แท้จริงในสถานพยาบาลนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
โห แรงมากนะครับ
แรงมากค่ะ แต่ก็มีเหตุผลสนับสนุนนะคะ ส่วนตัวดิฉันเองก็เคยรู้สึกนะ เวลาไปโรงพยาบาลนี่ใจมันเต้นเร็วขึ้นมาเองเลย ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ผมเป็นเหมือนกันเลย แค่เดินเข้าไปในคลินิกก็รู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นแล้ว นึกว่าเป็นคนเดียวซะอีก บทความเรียกภาวะแบบนี้ว่า ความดันสูงเพราะเสื้อกาวน์ หรือ White Coat Syndrome ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และมีงานวิจัยรองรับมากมายเลย ความรู้สึกกังวล ความเร่งรีบจากการเดินทาง หรือแม้แต่การพูดคุยกับพยาบาลก่อนวัด ทั้งหมดนี้สามารถทำให้ค่าความดันของเราพุ่งสูงขึ้นกว่าปกติได้ บทความถึงกับให้หลักการง่าย ๆ ไว้เลยว่า ให้ลองเอาค่าที่วัดได้จากคลินิก ลบออกไปประมาณ สิบ มิลลิเมตรประหลอด
ลบออกไป สิบ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยอาจจะเป็นค่าที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงของเรามากกว่า ซึ่งนี่ก็ยิ่งตอกย้ำว่าทำไมการมีข้อมูลที่วัดเองอย่างสม่ำเสมอที่บ้าน ในสภาพแวดล้อมที่เราควบคุมได้ มันถึงให้ภาพรวมสุขภาพเราที่แม่นยำกว่าในระยะยาว
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ แปลว่าข้อมูลที่เราเห็นบนใบนัดของแพทย์ อาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเสมอไป แต่เป็นแค่ภาพสะท้อนของเราในสถานการณ์ที่ตึงเครียดณขณะนั้น
ใช่ค่ะ มันคือภาพ snapshot ในสภาวะที่ไม่ปกติ ในขณะที่ข้อมูลที่เราเก็บทุกสัปดาห์ที่บ้าน มันเหมือนกับวิดีโอที่บันทึกเรื่องราวสุขภาพของเราอย่างต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันให้ข้อมูลเชิงลึกที่สมบูรณ์กว่ามาก
ถ้าอย่างนั้น ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือคือ เครื่องวัดความดันไม่ใช่แค่เครื่องมือตรวจสุขภาพ แต่เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราได้พูดคุยกับร่างกายของตัวเอง และการจะเข้าใจภาษากายนั้นได้ ก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความอดทน และเทคนิคที่ถูกต้อง
สรุปได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ มันคือการเสริมพลังให้ตัวเองด้วยข้อมูลสุขภาพที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเรื่องลึกลับ และเข้าถึงได้เฉพาะในสถานพยาบาลเท่านั้น บทความนี้ทำให้เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า บริบทของการวัดนั้นสำคัญไม่แพ้ตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมาเลย
จริงครับ
การวัดที่บ้านอย่างถูกวิธีจึงไม่ใช่แค่การเก็บข้อมูล แต่คือการสร้างมาตรฐานทองคำของสุขภาพเราเอง
สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งประเด็นให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ คือแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ มุ่งเน้นไปที่วิธีและเหตุผลของการวัดความดันเพื่อทำความเข้าใจสภาวะขณะพัก ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญมาก แต่มันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า เราจะเรียนรู้อะไรได้อีกบ้าง หากเราลองเปลี่ยนมุมมองจากการหาค่าพื้นฐาน มาเป็นการทดลองเพื่อทำความเข้าใจร่างกายของเราให้มากขึ้น ลองจงใจวัดความดันของตัวเอง หลังจากทำกิจกรรมบางอย่าง เช่น หลังการประชุมที่เคร่งเครียด หลังการออกกำลังกายอย่างหนัก หรือหลังการทำสมาธิลึกๆ ดูสิครับ ไม่ใช่เพื่อการวินิจฉัยทางการแพทย์นะครับ แต่เพื่อเป็นการทดลองส่วนตัว เพื่อให้เห็นว่ากิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราส่งผลกระทบต่อร่างกายแบบเรียลไทม์อย่างไร มันอาจจะเป็นวิธีใหม่ในการทำความรู้จัก และรับฟังร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้นไปอีกก็เป็นได้ครับ